ผู้ว่าร้อยเอ็ดลงพื้นที่ติดตามโครงการพัฒนาน้ำหนองแวง และก่อสร้างถนนคอนกรีตเชื่อมหมู่บ้าน วันที่ 8 กันยายน 2568 ณ บ้านแมด ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม สำหรับการลงพื้นที่ครั้งนี้ ได้ติดตามโครงการพัฒนาพื้นที่แหล่งน้ำหนองแวง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในเขตบ้านแมด หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งใช้งบประมาณ 5 ล้านบาท โดยมีสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหน่วยดำเนินการ ซึ่งเป็นโครงการที่พัฒนาให้แหล่งน้ำหนองแวง เป็นทั้งแหล่งน้ำสำรอง เพื่อการอุปโภคบริโภค การผลิตประปาหมู่บ้าน และการเกษตรอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน จากนั้นได้เดินทางไปยังเทศบาลตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร เพื่อติดตามโครงการก่อสร้างงานคอนกรีตเสริมเหล็ก สายเชื่อมระหว่างหมู่บ้านบ้านดงหวาย หมู่ที่ 12 ถึงบ้านหนองเข็ง หมู่ที่ 4 ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ใช้งบประมาณ 2,313,800 บาท และอีกโครงการก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน งบประมาณ 447,100 บาท โดยมีเทศบาลตำบลดงสิงห์เป็นหน่วยดำเนินการ เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการคมนาคม และการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ ให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น